คลิปนี้ฝากถึงผู้ที่เสียภาษีหรือผู้ที่กำลังจะเสียภาษีในปีนี้ทุกท่านนะครับ ก่อนที่พี่กำลังจะมองหาการลดหย่อนภาษีที่คุ้มค่าและเหมาะสมที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตาม ผมอยากให้พี่พิจารณา 3 ข้อดังต่อไปนี้ นั่นคือ1ครับภาษีบุคคลธรรมดานะครับพี่ต้องรู้ตัวเองก่อนครับว่าตอนนี้พี่มีรายได้ตาม 40 วงเล็บมาตราอะไร นี่คือประการด่านแรกที่สำคัญมากๆเลยครับ หากพี่ไม่รู้ไม่เข้าใจในยอดเงินรับที่พี่เข้ามาเนี่ยนะครับพี่จะไม่มีทางรู้เลยว่าพี่กำลังจะไปด่านที่ 2 อย่างไรนะครับดังนั้นสิ่งแรกครับพี่ต้องเข้าใจว่าเงินได้ที่คุณมาได้รับเนี่ยนะครับมันเป็นเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บอะไร ซึ่งมันมีทั้งหมด 8 วงเล็บด้วยกันนะต่อไปข้อที่2ครับท่านจะต้องรู้วิธีการหักค่าใช้จ่ายในเงินได้แต่ละมาตรานี้ด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่การที่จะรู้ในข้อที่ 2 ได้ ท่านจะต้องผ่านด่านข้อที่ 1 มาให้ได้ก่อนนะครับผมเพราะว่าในเมื่อคุณรู้รายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บใด ๆ แล้วนะครับวิธีการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับมันหักไม่เหมือนกัน อย่างเช่นหากใครในที่นี้ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับคุณอยู่ในเงินได้มาตรา 40 วงเล็บ1นะครับผมหรือคุณเป็นนายหน้านะครับในการขายสินค้าก็อยู่ใน 40 วงเล็บ 2 ซึ่งในการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาจะเอา 40 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 มารวมกันนะครับและหักได้แบบเดียวเท่านั้นคือแบบเหมานะครับสูงสุด 50% แต่เพดานสูงสุดต้องไม่เกิน 100,000 บาทอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันหากคุณมีเงินได้จากการขายของขายสินค้าขายสินค้าออนไลน์ในช็อปต่างๆเหล่านี้นะครับเขาก็จะอยู่ในมาตรา 40 วงเล็บ 8 หากเป็นมาตรา 40 วงเล็บ 8 เขาจะเปิดโอกาสให้คุณเลือกหักค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมด 2 วิธีด้วยกัน วิธีที่1ครับคือวิธีแบบหักเหมาครับสูงสุดได้ทั้งหมด 60% ด้วยกัน วิธีนี้คือวิธีสำหรับคนขี้เกียจนะครับที่ขี้เกียจในการเก็บบิล เก็บเอกสารไม่ครบหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ไปใช้วิธีนี้นะหรือวิธีที่2ครับคือวิธีการหักรายจ่ายตามจริงและสมควร ซึ่งวิธีนี้คุณจะต้องมีการทำบัญชีรับจ่ายนะครับแล้วก็ต้องมีการเก็บเอกสารทั้งหมดทุกเม็ดเลยนะครับย้ำต้องเกี่ยวข้องกับกิจการด้วยนะครับอันนี้วิธีนี้ก็จะเหมาะกับคนขยันหน่อยซึ่งแน่นอนหากคุณรู้เงินได้ของตัวเองนะครับคุณจะรู้ว่ามนุษย์เงินเดือนหรืออะไรพวกนี้นะครับมันเลือกไม่ได้นะครับในการหักค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ขายของพวกนี้ครับคุณสามารถเลือก สิ่งนี้นะครับในการวางแผนค่าใช้จ่ายได้นะครับก่อนที่จะไปขั้นตอนที่ 3 ก็คือการหักลดหย่อนและข้อที่3ครับค่าลดหย่อนมันคือโปรโมชั่นนะครับใช่ครับผมพูดไม่ผิดครับเพราะว่าค่าลดหย่อนเนี่ยมันจะเป็นส่วนเสริมนะครับต่อเนื่องมาจากการหักค่าใช้จ่ายขั้นหนึ่งแล้วนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยในการที่จะมีค่าลดหย่อนเนี่ยมันเขาจะไปดูในช่วงเวลานั้นๆนะซึ่งมันออกโดยภาครัฐนะครับซึ่งแน่นอนมันเป็นมาตรการหรือวิธีการที่ง่ายที่สุดที่ภาครัฐเขาอยากจะกระตุ้นอะไรบางอย่างนะดังนั้นมาตรการภาษีมันเป็นวิธีการที่กระตุ้นได้ง่ายที่สุด เพื่อให้คนอยากจะเข้าถึงในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆนะเช่นรัฐบาลอยากให้เกิดเพิ่มนะฮะก็ไปกระตุ้นการลดหย่อนภาษีให้เกิดเพิ่มโดยลูกคนที่ 2 เป็นต้นไปที่เกิดหลัง 61 นะครับก็จะลดหย่อนไปได้คนละ 60,000 อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมหรือกระตุ้นอยากให้คนเก็บออมก็จะมีเยอะแยะเลยทั้งกองทุนการออม LTF เมื่อก่อนเลยนะ ผันตัวเองมาเป็น SSF ผันตัวเองมาเป็นไทย ESGX นะครับแล้วก็มี RMF ด้วยนะและสุดท้ายก็นั่นแหละครับคือผลิตภัณฑ์ทางการเงินประเภทประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือประกันบำนาญนั่นเองดังนั้นจึงอยากจะฝากมาบอกพี่ๆทุกท่านว่าก่อนที่พี่จะมองหาลดหย่อนพี่อย่าเพิ่งรีบข้ามขั้นครับผมอยากให้พี่ไปทำความเข้าใจในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ก่อน โดยสิ่งที่สำคัญคือข้อที่ 2 นั่นเองครับยิ่งถ้าใครที่เป็นมนุษย์ในการขายของพวกนี้นะครับคุณเลือกวางแผนค่าใช้จ่ายได้ตั้งแต่ต้นหากคุณทำวางแผนค่าใช้จ่ายได้ดีตั้งแต่ต้น ข้อที่ 3 คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมาทำเลยก็ได้แต่ถ้าในกรณีที่ท่านเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือคนที่ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะหักค่าใช้จ่ายแบบใด หรือถ้าคุณเป็นนักลงทุนเนี่ยอันนี้หนำซ้ำเลยคือเลือก คือหักค่าใช้จ่ายอะไรไม่ได้เลยแบบเนี้ยคุณสามารถข้ามมาได้ แต่อย่างที่ผมบอกไงคุณต้องเข้าใจข้อ 1 และข้อที่ 2 ก่อนผมแถมให้อีกข้อหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมว่าคุณจะมองหาลดหย่อนภาษีอะไร ผมอยากให้คุณเข้าใจผลิตภัณฑ์นั้นๆ ก่อนที่จะเอาภาษีมาเป็นตัว เพราะถ้าหากคุณไม่ได้มีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ที่คุณกำลังจะไปลงมากเพียงพอ แต่คุณแค่สนใจว่าเฮ้ยฉันต้องการจะลดหย่อนภาษีนะฮะอะไรพวกนี้นะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้คุ้มค่าเลยก็ได้ ในการลดหย่อนภาษี อย่างเช่นในเรื่องของการลงทุนหากคุณไปลงทุนในพอร์ตที่ไม่เหมาะสมกับตัวคุณนะฮะบางทีเนี่ยพอมันติดลบขึ้นมา ผมจะบอกอะไรให้นะฮะบางทีจ่ายภาษีณวันนั้นนะครับอาจจะเอาเงินเหลือๆเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่ดีกว่าก็ได้ครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมแตกไปอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับผมเพราะอันนี้มันเริ่มยาวแล้วนะและแน่นอนครับหากใครที่เข้าใจคลิปนี้แล้ว และอยากจะมองหาการลดหย่อนภาษีที่ดีนะครับก็สามารถทักบ้านเขียวมาได้ครับ @TaxmoneyBat นะครับ